สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เมนูดอกไม้ผักป่าหญ้ากินได้จานต่อไปก็คือผักกูดนั่นเองค่ะ ผักกูดเนี่ยภาษาอังกฤษเรียกว่า ostrich fern นะคะ หรือว่าเฟิร์นนกกระจอกเทศนะคะ ส่วนภาษาฟินแลนด์เรียกว่า Kotkansipi นะคะ หรือว่าปีกนกอินทรีนั่นเองค่ะ ภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาฟินแลนด์เนี่ยนะคะ จะเรียกผักกูดตามลักษณะของใบแก่นะคะ คือเหมือนกับปีกนกนั่นเองค่ะ ส่วนคนไทยที่เรียกว่าผักกูดก็เรียกตามลักษณะของยอดเนี่ยค่ะ ที่มันม้วนกลมนะคะ ผักกูดเนี่ยที่ประเทศฟินแลนด์นะคะ มันจะตายทั้งกอในช่วงหน้าหนาวค่ะ และมันจะงอกใหม่พร้อมกันทั้งกอในฤดูใบไม้ผลิหรือว่าตอนนี้นะคะ แต่แม้กระทั่งว่าต้นมันตายนะคะ แต่รากมันคงอยู่นะคะ ฝรั่งบางประเทศนะคะ จะเปรียบผักกูดนี่เสมือนกับหน่อไม้ฝรั่งป่านะคะ ผักกูดจะเจริญเติบโตรวดเร็วมากนะคะ จะเจริญเติบโตประมาณ 7 เซนติเมตรต่อวันค่ะ เพราะฉะนั้นผู้ที่ชื่นชอบผักกูดถ้ามันขึ้นมาแล้ว ต้องรีบๆเก็บนะคะ แต่ถ้าเด็ดมันบ่อยๆเนี่ย มันก็จะแตกยอดใหม่ขึ้นมา ให้กินตลอดอะค่ะ มีการวิจัยพบว่านะคะ พบว่าผักกูดเนี่ยมันมีสารก่อมะเร็งลำไส้แล้วก็มะเร็งกระเพาะอาหารนะคะ มีสารตกค้างค่ะ เพราะฉะนั้นควรบริโภคแต่น้อยแล้วก็ทำให้สุกก่อนเอามาประกอบอาหารนะคะ ไม่ควรกินดิบๆค่ะ แล้วก็ควรกินในปริมาณน้อย แค่เป็นผักแกล้มเท่านั้นนะคะ ไม่ควรกินเป็นอาหารจานหลักนะคะ คนฟินจะนำผักกูดมาผัดกับเนยทำพาสต้า แล้วก็ทำอาหารประเภทพายนะคะ เดี๋ยวเรามาทำเมนูของเรากันเลยนะคะ นี่นะคะ ยอดอ่อนๆที่มันให้มันเด็กเด็กเด็กแบบนี้ค่ะ แบบนี้นะ เอาแต่ยอดอ่อนๆนะคะ เนี่ยค่ะ โอ้ยอดกำลังน่ากินเลย อันนี้เหมือนที่เมืองไทยนะคะ ไม่ได้แตกต่างอะไร แต่เหมือนกับว่าพี่ก็อ่านตามที่เขาว่ามานะคะ ฝรั่งว่าไงแล้วก็อ่านตามหนังสือของเขาอะค่ะ นี่นะคะ เมื่อได้ผักกูดมาแล้วก็นำมาล้างนะคะ ล้างให้ไอเนี้ยค่ะ ผมมันเนี่ยค่ะ ไม่รู้เรียกว่าอะไรออกให้หมดนะคะ ล้างโดยการขยี้เบาๆนะคะ ขยี้เบาๆ ต้มน้ำให้เดือดนะคะ ใส่เกลือนิดนึง ผักกูดที่ล้างสะอาดแล้วนะคะ ใส่ลงไปค่ะ แค่พอสลดนะคะ แค่พอสลด แล้วก็เดี๋ยวเอาไปนกในน้ำเย็นนะคะ เมนูของเราวันนี้นะคะ เมนูวันนี้นะคะยำผักกูดค่ะ ยำผักกูดนะคะ แบบใต้ๆง่ายๆเลยค่ะ ผักกูดนะคะ ล้างลวกนกน้ำเย็นเรียบร้อยนะคะ หมูสับกับกุ้งค่ะ อันนี้ก็ลวกสุกเรียบร้อยนะคะ เม็ดมะม่วงหิมพานต์ค่ะ ทอดเรียบร้อยนะคะ หอมแดงซอยค่ะ น้ำมะนาวนะคะ น้ำปลาค่ะ แล้วก็นี่นะคะ น้ำตาลผงนัว แล้วก็พริกแล้วแต่สะดวกเลยนะ จะตำหรือจะหั่นนะคะ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ น้ำปลานะ ผงนัวใส่ไปเลยค่ะ น้ำตาลนะคะ น้ำมะนาว พริกนะคะ หอมแดงซอยค่ะ จากนั้นก็เอาคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ หมูกับกุ้งค่ะ โอ้ยกลิ่นพี่น้องเอ้ย เรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูตอนเสิร์ฟกันเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ เมนูยำผักกูดของเรานะคะ กินได้อร่อยแน่นอนค่ะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ